บีสองแปดนะคะ ท่าที่หนึ่งนะคะ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ด แปดถอยหลังค่ะหนึ่งสองสาม สี่ ห้า หกเปลี่ยนทิศเจ็ด แปดเริ่มท่าที่หนึ่งใหม่ค่ะไปขวาหนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ด แปดท่าที่สองถอยหลังหนึ่งสองสามม้วนเอวสี่ ห้า หกเปลี่ยนทิศเจ็ด แปดท่าที่หนึ่งค่ะไปขวาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดท่าที่สองถอยหลังหนึ่งสองสาม สี่ ห้า หกเปลี่ยนทิศเจ็ด แปดท่าที่หนึ่งค่ะหนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ดแปดท่าที่สองหนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเปลี่ยนทิศเจ็ด แปด โอเคค่ะ